สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาล่ะครับพี่น้องผองเพื่อนผู้รักความก้าวหน้าความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับ ยังอยู่ที่หมู่ 6 บ้านทุ่งยายเพ็งตำบลปัทวีอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีเพื่อจะมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนคอร์ซานเพราะว่าที่นี่ครับ เขามีที่อยู่ 12 ไร่ แล้วมีต้นทุเรียนหมอนทองกำลังให้ผลผลิต แล้วไปให้เขาเช่ากว่า 300 ต้น เขาเช่า 3 ปี เขาเรียกว่าระดมนะครับทั้งสารนู่นสารนี่ใส่ไปเพื่อจะได้ผลผลิตเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วย พอเจ้าของสวนตัวจริง มารับคืนหลังจากเช่าไป 3 ปี ปรากฏว่าพูดมาคำหนึ่งว่าเจ๊อยากตาย เพราะว่าต้นทุเรียนเหมือนจะตายไปพร้อมกับเจ๊ ชีวิตเจ๊เป็นอย่างไรนั้นวันนี้ผมมาอยู่กับที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์การเกษตร เวอร์แพนคอร์ซานและหญิงเกษตรพี่อุ๋ยพร้อมทั้งเจ้าของสวนอยู่ที่นี่แล้วครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผมพี่อุ๋ยช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงครับ
ค่ะอุ๋ยนะคะนิสารัตน์ชื่นชุ่มค่ะ
ครับผมและนี่คือเจ้าของสวนที่บอกว่าเจ๊อยากตายสวัสดีครับพี่ครับ <laughs> ช่วยแนะนำชื่อให้ผมได้รับทราบด้วยครับ
ชื่อแหม่มจ้าวิพันธ์นกเทศจ้ะ
ครับผม ถามที่พี่อุ๋ยเลย ทำไมวันนี้พี่อุ๋ยในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เวอร์แพนคอร์ซานถึงพาผมมาที่สวนนี้ครับ
คือว่าเกิดความภูมิใจค่ะพอมาเห็นความแตกต่างตั้งแต่ก่อนใช้กับหลังใช้
ครับ
แล้วเลยอยากจะมาให้ทุกคนได้ดูความแตกต่างอะค่ะตอนนั้นแบบว่าใบไม่เหลือเลยค่ะ รากไม่เดินต้นเน่า พร้อมที่จะตายอะค่ะ ใครมาเห็นก็แมคโครตีเหอะ แมคโครตีเหอะแมมปลูกใหม่
เขาว่าแม่โคตีเธอคือโค่นทั้งสวนให้หมดเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
โค่นทิ้งเลย
ค่ะ
เอาล่ะครับพี่อุ๋ยได้เกริ่นมาแล้วนะครับว่าพี่อุ๋ยเข้ามาดูแลในตอนนั้นไปถาม พี่แหม่มครับมันเป็นยังไงครับเล่าให้ผมฟังที่ว่าทำไม12 ไร่300 ต้น เราไปให้เขาเช่าทำไมครับ
มันเหนื่อยทำไม่ไหว <laughs> ใช่ค่ะคนเดียวทำไม่ไหวก็เลยว่าให้เขาเช่า ก็หวังว่าแบบเนาะเขาจะดูแลให้เราดีอ่ะแต่มันก็ไม่ใช่ไงผิดคาด
หมายความว่าสวนนี้เราทำคนเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็บ่นว่าเหนื่อยเขาก็เลยมาขอเช่าจากเรา
ใช่ ใช่
12 ไร่300 ต้น
ใช่
ทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองจ้ะ
หมอนทองนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นที่เขาเช่านั้นมันหมายความว่าเขาก็เข้ามาทำแล้วก็เก็บผลผลิตเอง
ใช่
จ่ายเป็นยังไงครับจ่ายเป็น
รายปีจ้ะ
ตั้งแต่ปีไหนครับ
ปีไหน
62
2562 แล้วก็ผมถามตรงๆนะพี่แหม่ม มันยังไงครับพอหลังจากเขาเช่านั้นระหว่างที่เช่าน่ะเขาทำยังไงกับสวนเราบ้าง
สารลงสารด้วยอะไรแบบเนี้ย
ครับ
โฉบสารไม่รู้ว่าเขาล้างสารให้เราไหมมันต้นมันก็เลยแบบเป็นแบบเนี้ยค่ะอย่างที่เห็นต้นแบบจะโทรมอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาบุกเบิกใหม่
พอหลังจาก3 ปีเขาทำอย่างนั้นใส่สารอัดสาร
ใช่ใช่ใช่อัดสารอะไรพวกนี้ค่ะ
ทำสารโฉบสารอะไรต่างๆ
ใช่ใช่
เอาจนที่เรียกกันว่าเอาแต่ผลผลิต แต่ไม่ได้สนใจว่าต้นจะเป็นยังไง
ใช่
แต่พอพี่แหม่มมาดูปุ๊บ ปี62 63 64พี่แหม่มเริ่มเข้ามาทำเองเพราะหมดสัญญาแล้ว
ใช่
ตอนนั้นเห็นต้นไม้เราเป็นยังไงครับ
ก็มันก็โทรมอะค่ะไม่มีใบเลยคือใบไม่มีอะ
ไม่มีคือนับไม่ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใบไม่มี
ไม่รู้จะนับใบตรงไหน
ใช่
ต้นโทรมต้นเน่าอะไรเงี้ย
แล้ว ลักษณะ กิ่งก้านเป็นยังไงครับ
กิ่งก็จะเป็นแบบกิ่งตาย
กิ่งตาย
ใช่มีกิ่งตายตายยอดบ้าง
แล้วก็ไอ้ที่เห็นว่ามันถ้าต้นไม้ที่ไม่สมบูรณ์ไม่มีใบนี่ลักษณะมันคือเหมือนก้านธูปเนาะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นมาเป็นอย่างนั้นเยอะไหมครับ
ใช่ เยอะทั้งสวนเลยค่ะ
ทั้งสวนเลย
ใช่ค่ะ ผมก็คิดว่าต้องโค่นทิ้งแล้วแหละ <laughs> ใช่ก็ทำใจแล้วคือแบบมีแต่คนเห็นบอกแล้วก็บอกว่าต้องโค่นทิ้งแล้วแหละบุกเบิกใหม่อะไรเงี้ย
เหรอครับ แล้วทุเรียนเราอายุกี่ปีครับเนี่ย
ประมาณ 18
18 ปีโอ้โห18 ปีทำของเราได้โทรมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
คำว่าโทรมก็คือว่าไม่เหลือใบ เป็นก้านธูปมีกิ่งหักกิ่งกรอบ
ใช่ บาง บางต้นก็ตายเลยตายแล้วก็ไม่ได้ซ่อมให้เรานะเราต้องซ่อมเอง
อ๋อเหรอครับ
ใช่
แล้ว พี่แหม่ม ทำยังไงครับหลังจากนั้น เจอใครพี่อุ๋ยเข้ามาเจอตอนไหนครับ
มาเจอช่วงแรกที่เขา
ก็
เริ่มเข้ามาทำสวนเองอะค่ะแนะนำเขาเขาก็บอกเดี๋ยวลองตัวนั้นก่อนตัวนี้ก่อน พอจนไม่ไหวจริงๆก็บอก เจ๊แหม่มลองเหอะพ่นลงโคนพ่นโคนช่วยหนูบอกว่า ถ้าเกิดว่าพ่นแล้วรัดนะดีกว่าปลูกใหม่เพราะต้องไปเริ่มใหม่
ครับ ครับ
แต่อันนี้คือแบบว่าต้นเราโตแล้วถ้าเกิดว่าฟื้นได้คือ จะดีกว่าค่ะจะเร็วกว่า
อืมพี่แหม่มถามจริงๆตอนนั้นน่ะพี่อุ๋ยเขาเข้ามาน่ะ เชื่อเขาไหม
เชื่อ
เชื่อเขาเลย
เพราะว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วไงคือลองมีอะไรก็คือลองเพราะว่า ก็คิดอยู่แล้วว่าคือมันคือตายอ่ะ
ครับ
ใช่มันต้องตายก็เลยว่าเอาลองดูเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะถ้าฟื้นก็ฟื้นถ้าไม่ฟื้นก็ตายก็แค่นั้น เราก็คิดแบบนั้นเอง
คำว่าไม่มีอะไรจะเสียนี่หมายความว่าเราก็เตรียมใจไว้แล้ว
ก็คือลองอะไรมาทุกอย่างแล้วมันก็ไม่ได้ดีขึ้นอ่ะ
อ๋อ
ใช่เหมือนว่าเราก็ใช้ยาตัวนั้นตัวนี้มาเหมือนคนบอกคนนั้นบอกว่าดีใช่ป่ะ
ครับ
เราใช้มันก็ไม่ได้ดีขึ้นไง
ไม่ดีดีขึ้น
พอใช่พออุ๋ยมาเสนอ เราก็เลยอ่ะเปิดใจลอง
เปิดใจลอง
ใช่ค่ะ
แล้วพี่แหม่มทำคำว่าทำสวนเนี่ยเรามีลูกมือมีลูกน้องมีลูกจ้างอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะคนเดียวเลย
นี่พี่แหม่มคนเดียวเลย
คนเดียวค่ะ
ดูแลสวนจัดการสวนด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีลูกมือไม่มีใครช่วยเลย
ไม่มีค่ะ
300ต้น แล้ววิธีการตอนนั้นที่พอมันพี่อุ๋ยแนะนำแล้วพี่แหม่มทำอย่างไรครับ กับผลิตภัณฑ์คู่หูนี้
ก็ครั้งแรกเลยก็มาใช้ลงดินก่อนเลย
พ่นลงดิน
ใช่ค่ะพ่นลงดิน
อัตราส่วนยังไงครับตอนนั้นที่ใส่
ก็1,000ถัง1,000 ลิตร
ครับ
ก็ใส่เนี่ยสองขวด
2 ขวด
สองขวดใส่สองชุด
2 ชุด
ค่ะ
โอ้เรียกว่านี่ 2 ชุด
2 ขวด 2 ซอง
2 ซอง 2 ซอง
ใช่สองขวด ใช่ใส่สองชุด
ก็คือ2ชุดนั่นเองนะครับโอ้แล้วก็ทั้ง300ต้นเนี่ย
ค่ะ
เราใช้ไปกี่ชุดครับ
พ่น2,000 ลิตรค่ะ2,000 ลิตรก็ใช้สี่ชุด
4 ชุดทั้ง 300ต้น
ใช่ค่ะ ใช่
2,000 ลิตรแล้วก็วิธีการเราระยะห่างกันกี่วันครับ
ก็ 1 เดือนพ่นอีกครั้งหนึ่ง
พ่นครั้งละ30 วันพ่นที
ใช่ จะบอกว่าคือหนูใช้เองเพราะว่าไม่ไหวมันแล้วแต่กำลังเราคือถ้าเราเหนื่อยก็ไม่ทำไง
ผมเข้าใจละ
ทีแรกก็แนะนำว่าให้ใช้ อาทิตย์หนึ่งสัก3 ครั้งอะค่ะพ่นลงดินสัก3 ครั้งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งแต่ตอนนี้ว่าพี่เขาทำเองอะค่ะเขาพ่นเองไม่ไหว
ใช่ ทำคนเดียวเหนื่อย
แล้วยังจะมาพ่นใบอีกพ่นกิ่งอีกคือว่ากว่าจะชนรอบได้พ่นโคนอีกรอบนึงอะค่ะ
อ๋อก็หมายความว่าไอ้ใบกิ่งเราก็พ่นด้วย
ใช่พ่นหมดเลยทั้งต้นทั้งใบทั้งกิ่ง
แล้วใบกิ่งนั้นเราพ่นพร้อมกันกับลงดินด้วย
ไม่
ไม่ค่ะคนละอัตราค่ะ
ไม่ไงครับ ละตาอ้าวละ
ใช่ค่ะ
พอพ่นลงดินเนี่ย30 วันครั้งถูกไหมครับ30 วันครั้ง30 วันครั้งที่เราพ่นลงดินอัดลงดิน
2 ครั้ง
2 ครั้งใช่ไหมครับ
อ่า
เดือนหนึ่งครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ที่ใส่ลงดิน
ใช่แต่พ่นแค่2 ครั้ง
2 ครั้งอ๋อลงดินแค่2
ลงดินแค่ 2 ครั้ง
ครั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่
ถูกไหมครับ ก็2 เดือน30 วัน แล้ว ตรงใบล่ะครับที่เราจะให้มันใบมันขึ้นมา
ใบก็10 วัน12 วันอย่างช้าสุดก็15 วัน
10 วัน12 วัน15 วันช้าสุด
ใช่ 15วันคือช้าสุดใช่ใช่
ตามกำลังที่เรามีเพราะเราคนเดียว ตรงนั้นใช้อัตราส่วนยังไงครับ
ก็1,000 ลิตรก็ใช้หนึ่งชุด
1,000 ลิตรใช้1 ชุด
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเวลาต่อ10 วันนะเราใช้
ก็พ่น2,000 ลิตร
2,000 ลิตรอ๋อดังนั้นก็ให้เห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือทำทั้งดินด้วย
ค่ะ ใช่
ทำทั้งบนต้นด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็ฉีดต้นฉีดกิ่งฉีดหมดเลยทั้งกิ่งอะไรเงี้ยฉีดหมดเลยค่ะ
ฉีดต้น ฉีดหมดเลย พี่เริ่มทำครั้งนั้นนะที่รู้จักกับพี่อุ๋ยเริ่มทำครั้งแรกหลังจากเอาสวนคืนมาจากการเช่าแล้ว เมื่อเดือนอะไรครับ
ก็น่าจะเดือนมิถุนา พฤษภามิถุนาน่าจะมิถุนาเก็บของเขาเก็บของเสร็จ
มิถุนา 2564
ค่ะ
ใช่เขาเก็บของเสร็จเราก็เอาคืนเลย
ปัจจุบันนี้เดือนเมษายนปลายเดือนแล้วนะครับพี่อุ๋ยเห็นการเปลี่ยนแปลงยังไงต้องเริ่มใช้ครั้งแรก กี่เดือนถึงรู้ว่า สวนของเรากลับมาแล้วเว้ยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ <laughs> ไอ้พฤศจิกาน่าจะอยู่ประมาณนั้น
พฤศจิกาเราเห็นละ
ใช่ คือใบมาแล้วเราพ่นดอกมันก็ออกอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใบมีอ่ะดอกมันก็มาน่ะ
อ๋อ
เออต่อถ้าสมมุติว่ามันไม่มีใบอะเนาะมันก็ออกดอกยาก
ครับ ก็นี่พอเรื่องพฤศจิกาเห็นผลเริ่มมิถุนา
ใช่น่า
ถูกไหมครับมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกานี่เห็นชัดเจนเลย
เนี่ยใช่น่าจะอยู่ช่วง
ใช่
ก็ใช้ระยะประมาณ
นั้นแหละ
4-5 เดือนก็เริ่มจะรู้ว่าเฮ้ยที่ทำไปน่ะมันได้ผล
ใช่
ได้สิ่งที่เห็นกลับมาคือใบ นะครับลักษณะของใบที่ออกมานี่เป็นยังไงครับ
ก็จะไปเขียวใบใหญ่
ใบเขียวใหญ่
ใช่จากแต่ก่อนใบเรียวๆเล็กๆใบสนิม
เป็นใบสนิมด้วยเหรอครับ
ใช่สนิมทั้งสวนเลย
โอ้โหนี่มันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามันมีใบสนิมด้วยแล้วก็ไม่มีใบด้วยและใบที่เกิดมาเป็นใบสนิมอีก
ใช่
ขอโทษต้นจะเอาอาหารจากไหนมา มันปรุงอาหารไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็หมายความว่าใบสนิมเป็นไงครับมันมีโรคอะไรบ้างตอนนั้นที่เราเข้ามาดู
โอ้มันก็ที่เห็นเป็นหลักๆก็คือใบสนิมอะ
ใบสนิมนี่หลักเลย
ใช่แล้วก็ก้านธูปอะ
ก้านธูป
ที่เห็นยังชัด ค่ะ
นี่เกี่ยวกับใบเลยนะ
ใช่
ส่วนลำต้นล่ะครับมันมีอะไรบ้าง
ลำต้นก่อนเน่า
เน่า
ค่ะ
เสียหาย
ใช่ค่ะ
เอาละครับใบสนิมแก้ไขได้
ใช่ค่ะ
หลังจากเดือนพฤศจิกาเห็นแล้วว่าใบสนิมหายไปก้านธูปหายไปในเดือนพฤศจิกาหลังจากใช้มา
ใช่ค่ะ
4-5 เดือน
ใช่ค่ะ
และพวก ท็อปอะไรต่างๆที่เปลือกที่มันเสียหายแล้วครับ
ท็อปคือท็อปที่ลูกหรือที่ต้น
ที่ต้นนะ
ที่ต้นก็มันก็หายนะคะเนี่ยเป็นอย่างที่เห็นนะอย่างนั้นนะคะ
เนี่ยค่ะแห้งหาย
เนี่ยมันแห้ง
อ๋อ ก็หาย
หายค่ะ
เห็นชัดขึ้น
ใช่ไม่ต้องทายาเลย
เอาแล้ว
ขูดต้นหน่อยก็พ่
พ่นจีเลย
นจี้เลยอันนี้อย่างเงี้ยพ่น3 ครั้ง
พ่น3 ครั้ง
ใช่สามครั้งเนี่ย
จี้3 ครั้งครั้งละเท่าไหร่ฮะครั้งละกี่
ใช่ ก็เวลาเราพ่นลูกอ่ะพ่นลูกเราก็พ่นลงไปด้วยใช่ค่ะ
รวดจี้ไปด้วยเลย อ๋อ
เพราะว่าเราพ่นลูกก็ใส่ลงไปไงใส่หมด
อันนี้ลูกเราก็พ่นด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
คือผลพลอยได้อะค่ะจากรักษาต้นรักษากิ่งแล้วก็ใช้สูตรเดียวก็เปิดตาดอกเพราะบอกว่าเจ๊แหม่มใบมาแล้วลองเปิดตาดอกสิเดี๋ยวเผื่อได้ลูก
ครับ
เขาก็ลองพ่นนะคะก็ ถือว่าได้ผลค่ะ
ใช่ดอก
อ๋อ
คือมันออกก็เยอะกว่าปีก่อนนู้น
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วเป็นใบอ่อนก็ไม่ร่วงปีนี้ไม่ต้องซื้อยาใบอ่อนพ่นเลย
อ้าว
ใช่ปกติจะต้องซื้อยาใบอ่อนพ่นคือใบอ่อนอ่อนอ่อนก็ไม่ร่วงก็ดี
เหมือนว่าใช้มาต่อเนื่องอะค่ะตั้งแต่สะสมอาหารฟื้นฟูต้นมาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าลูกค้าที่ใช้ประจำอย่างเงี้ยค่ะรัดใบอ่อนก็จะไม่ร่วง
อ๋อนี่ก็ถือว่าเป็นความที่เรียกว่ามหัศจรรย์มาตรงนี้หลาย
ใช่ค่ะ
ใช่
เรื่องตรงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ไม่งั้นต้องหมดยาใบอ่อนอีก
ครับ
4-5 พันต่อครั้งเวลาพ่น
โอ้โห
ใช่
นี่พี่แหม่มถามจริงๆนี่เราใช้คู่หูอย่างเดียวหรือว่าเรามีอะไรองค์ประกอบอื่นด้วย
มีคู่หูอย่างเดียวกับยาฆ่าแมลงเราก็ซื้อตามร้าน ทั่วไป
ก็มีสองอย่าง
ใช่ค่ะ
มันยุ่งยากไหมครับในการใช้คู่หูมหัศจรรย์
ไม่มันประหยัดกว่าเยอะจากปกติเราต้องใช้แบบถังหนึ่ง5-6 ตัวอะไรเงี้ยแต่อันนี้ไม่ต้อง ใช้แค่คู่นี้กับยาฆ่าแมลง
ซึ่งยาฆ่าแมลงมันจำเป็นเนาะเพราะมันบินมาจากสวนไหนก็ไม่รู้ถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ส่วนพอต้นมันแข็งแรงแล้วยังไงเสียมันก็เรื่องพวกโรคอะโรคพืชมันก็จะเรียกเบาบางลงถูกไหมครับ
ค่ะ
พี่แหม่มครับแล้วก็ในส่วนของสวน เห็นบอกว่าสวนของคุณพ่อ ของน้องอะไรเห็นพี่แหม่มมีน้องชายด้วย
ค่ะ
ของน้องชายน้องชายจะมีปัญหาก็คือว่า
น้องชายบอกว่า เออ
เป็นใบสนิมทุกปีเลยค่ะเป็นใบสนิมทุกปีเลยหนูแนะนำไม่ใช้เขาก็บอกว่า
ใช่เหมือนกัน
โม้หรือเปล่าเกินจริงหรือเปล่า เขาก็เลยเห็นส่วนนี้ได้ผลต้นฟื้นเขาก็เลยทดลองใช้ยาลาก็ไม่ใส่ ผลสุดท้ายสรุปว่าใบสนิมหายค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
หาย
ใช่
พอใจมากเขาบอก
น้องชายเขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกยังไงกับพี่แหม่ม
ใช่เขาบอกว่าถ้าสวนพี่หายเขาก็จะใช้คือเขาเห็นว่าฝั่งนี้หายเขาก็เลยใช้
ตอนนี้ใช้แล้ว
ใช้ค่ะ
เห็นว่าน้องชายเป็นคนเชื่อคนยาก
ยากมาก <laughs> ใครมาพูดอะไรมันก็ไม่เชื่อ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่ามีมาหลายเจ้าแล้วบอกอะไรก็ไม่ฟัง
ใช่ใช่ไม่เชื่อ
อ๋อ
ใช่
ก็แปลว่าส่วนหนึ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเขาเห็นนะครับที่พี่อุ๋ยมาบอกพี่แหม่มบอกว่าทำแบบนี้ แบบนี้แล้วเขาเริ่มเชื่อ
ใช่ค่ะ
แต่คนที่ยังไม่เชื่ออีกคนหนึ่งใครครับพี่แหม่มครับ
<laughs> พอยังแต่ตอนนี้เริ่มเปิดใจละคือแบบว่าก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บผลไม้เดี๋ยวจะลองใช้
ครับ
พอเห็นสวนอันเนี้ยคือดีไงเขาก็เลยจะใช้
ครับ
ใช่ค่ะ
พี่แหม่มครับคาดการณ์ไหมว่า12ไร่ของเราเนี่ย300ต้นเนี่ยปีนี้เราจะได้สักกี่ตันยังไงในเริ่มเข้ามาทำแล้วเรามาฟื้นฟูมันเนี่ย
ก็คิดว่าก็น่าจะเพิ่มผลผลิตอีกหนึ่งเท่าตัวจากที่มองจากที่ว่าเราทำรับช่วงต่อจากปีแรก คือเราได้ปริมาณเท่านี้
ครับ
แต่ละปีเนี่ยคือใช้ยาอันนี้ใช่ป่ะใช้คู่นี้ใช่ไหมคะเพิ่มผลผลิตขึ้นมาจาก
รับช่วงมันนะบอกผมได้ไหมตอนนั้นได้กี่ตันตอนที่รับช่วงเขามาแล้ว
ตอนนั้นได้8 ตันค่ะ
8 ตันนะ
เพราะมันจะตายหมดแล้วน้องชายบอกว่ามันดีขนาดไหนแล้วที่มันมีลูกให้
โอ้
<laughs> ใช่
ใช่ค่ะแล้วพอหลังตัดลูกปุ๊บคือโทรมมากเลย
เราก็เริ่มบำรุงแล้วเพราะตั้งแต่
ใช่ค่ะ
ใช่
มิถุนาเราบำรุงแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
พี่แหม่มครับปีนี้ตามสายตาของพี่แหม่มที่มองแล้วเนี่ย เมื่อก่อนเราคิดว่า8 ตันเป็นถัวเฉลี่ยเพราะเราอายุ18 ปีถูกไหมครับ ปีนี้ถ้าพี่มองว่า มันดูมีน้ำหนักละถูกไหมครับต้นมาลูกมาสมบูรณ์ขึ้นต้นมาสมบูรณ์ใบมาสมบูรณ์
ใช่
พี่แหม่มคิดว่าจาก8 ตันเนี่ยปีนี้คาดการณ์ว่า
ก็คาดไว้ว่าสัก15 ตัน
โอ้โห
ค่ะ
เท่ากับ คูณ2เนาะ
ใช่
15 ตันหลังจากที่เรียกว่าเศร้าสลดใจกับการทำของผู้อื่นพี่แหม่มครับช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรทีเถอะครับว่า หลายท่านนะก็มีปัญหาแบบพี่แหม่มนี่แหละที่ว่าต้นมันโทรมต้นมันจะตายพี่แหม่มช่วยบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับว่า ยังไงเกี่ยวกับคู่หูมหัศจรรย์ครับเรียนเชิญครับ
ก็คู่นี้นะคะก็จากที่ใช้มาก็ถือว่า ดีมากค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ใช้อย่างอื่นมาคือว่า จากหลุดสัญญาเช่ามาเนี่ย ลองตัวอื่นมาก็คือมันไม่ได้ผลนะคะ แต่ลองคู่หูชุดนี้แล้วแบบคือมันได้ผลมีใบมีลูกให้เห็นสวนไหนที่แบบที่อยากจะลองเปิดใจใช้ก็ลองดูนะคะ เพราะว่าที่นี่ใช้แล้วได้ผลจริงๆค่ะ
ครับโอ้โหที่นี่ใช้แล้วได้ผลจริง
ที่นี่จะใช้แล้วได้ผลจริง
โอ้โห
ค่ะจริงๆค่ะ
ๆตอนนี้ไม่ได้เรียกว่าคู่หูนะคะ
ครับ
เขามีชื่อเรียกยาเราใหม่ว่า
ยาวิเศษค่ะ
โอ้ย นี่ถึงขั้นเปลี่ยนเป็นยาวิเศษเลยนะ
จริง
ผมว่าแหมพูดแล้วมันเหมือนกับ ไอ้ผมก็ตื่นเต้นนะ
ค่ะ
ว่าชื่อเก่ามันก็มหัศจรรย์แล้ว
ค่ะ
ยังมาใช้ชื่อที่เพิ่มเติมไปว่าวิเศษอีกด้วยเนี่ย
ก็น้องชายบอกว่าไหนเอายาวิเศษมาลองหน่อยสิ
แต่น้องชายเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
เนี่ยเอาไปทาต้น
ว่า
ยาเทวดา
อ๋อเหรอครับโอ้โหนี่มหัศจรรย์วิเศษเทวดามารวมกันเลย ก็ถือว่าไม่ธรรมดาต้นทุนที่พี่แหม่มเคยใช้ในอดีตอะ
ใช่
ที่เคยใช้ในอดีตนะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารพืชเกี่ยวกับเรื่องของเคมีพืชเนี่ย ในแต่ละปีที่ผ่านมาที่ตอนที่เราทำยังไม่ให้เขาเช่านะ เราใช้ต้นทุนเป็นยังไงครับ
ก็เยอะอยู่ค่ะ เป็นแสนนะ
เป็นแสน
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาที่ปีเนี้ยที่เริ่มต้นใช้แต่มิถุนามาจนถึงปัจจุบันเนี้ยที่จะเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยพี่แหม่มคิดว่า
อืม
มันลด จากคราวเดิมนะไปเยอะไหมครับ
ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ
ครับ
เยอะอยู่
เมื่อก่อนเราใช้ปีละเท่าไหร่ครับประมาณ
ก็ปีครั้งแรกเลยที่ลงทุนก็ปีละแสนแสนกว่า
แสนกว่า
ใช่ตอนนี้เหลือแสน เท่าที่คิดเนี่ยก็คือว่า
ครับ
รวมปุ๋ยด้วยแล้ว
ใช่รวมปุ๋ยด้วย
รวมปุ๋ยด้วยแล้ว
รวมปุ๋ยรวมยาฆ่าแมลงด้วยแล้ว
ใช่
แสนกว่าเท่าไหร่ครับตอนนั้นอะ
ใช่ ตอนนั้นอยู่เกือบ150,000หรือ 150,000ประมาณนั้น
150,000 ประมาณ150,000 ปัจจุบันลดลงมาเท่าไหร่ครับ
ใช่ ตอนนี้เหลือประมาณ100,000
ก็หมายความว่ามันโซมมากเนาะ
ใช่โทรมมากค่ะ
มันก็ต้องใช้อัดเข้าไปเยอะ
คือว่าพ่นบ่อยพ่นทีหน่อยทั้งโคนทั้งต้น ทั้งใบคือ พ่นตัวนี้ตลอดเลยค่ะ
โอ้โห
ก็เลย เปลืองหน่อย
เปลืองหน่อยคำว่าเปลืองก็คือต้อง ใช้อย่างต่อเนื่องถูกไหมครับ
ใช่
พี่แหม่มนี่ใช้มาต่อเนื่องตลอดเวลาไม่ได้เว้นวรรคนานอะไร
ตลอด ไม่เว้นเลยไม่เคยเว้นเลย
ไม่เคยเว้นเลย
ใช่ก็คือถ้าสมมติว่าเรากำหนด12 วันพ่นก็จะใช้ตลอดเลย
ครับ
ใช่มียาตัวอื่นก็แค่ยาฆ่าแมลงปนเข้ามา
ข้ามมาเลยอันเดียว
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าทำคนเดียวเนาะได้ขนาดนี้แล้วบางทีไม่อ่อนล้าไม่ได้ด้วยเพราะมันมี limit ของการพ่นอยู่ ในฐานะของพี่อุ๋ยครับ มุมมองของพี่อุ๋ยต่อสวนของพี่แหม่มเป็นยังไงครับ
ถือว่า ได้ผลเกินคาดค่ะ เพราะว่าจากที่แบบว่าจะโค่นแล้วอ่ะ แล้วกลับมาฟื้นแล้วแถมยังมีลูกถือว่าคุ้มค่ามากค่ะ
พี่อุ๋ยครับมีอะไรจะบอกเรื่องของการลดต้นทุนที่จะมีในอนาคตต่อไปถ้าพี่แหม่มใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอครับ
ตอนนี้เขาก็ได้เข้าระบบแล้วค่ะแล้วก็ซื้อใช้ต่อเนื่องก็คือว่าได้ลดต้นทุนอยู่แล้วค่ะถือว่าใช้ใน ราคาที่ถูกค่ะ
เลยครับ
จ้ะ
นั่นแหละครับพี่น้องเกษตรกรครับเมื่อท่านใช้แล้ว ใช้จริงใช้ดีใช้ชอบและต้องบอกต่อนะครับพี่แหม่มก็ได้บอกต่อไปแล้วว่าใช้เถอะนะครับแล้วก็ท่านทั้งหลายก็จะมีความสุขกับการใช้วันนี้ก็ถือว่าพี่น้องเกษตรกรครับ
ใช่
จากต้นที่จะตายหัวใจจะวายให้ได้จากการให้เขาเช่า แล้วเขาเช่าทำปู้ยี่ปู้ยำกับสวนของท่าน แล้ววันนี้พี่แหม่มได้เล็งเห็นว่าวิธีการฟื้นฟูและกลับมาได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยเป็น2เท่าเป็นอย่างไรนั้นก็เห็นแล้วว่าคู่มหัศจรรย์นั้นท่านบอกว่านี่คือยาวิเศษและนี่คือยาเทวดาตามที่ท่านว่ามาวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมทั้งสองท่านขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปดูว่าท่านนั้นใช้แล้วฟื้นฟูได้จริงชอบบอกต่อวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรและทั้ง3ท่านลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
โอแพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เฮ้